พลอย อัยดาภรรยากันต์ กันตถาวร ฟาดพูดอะไรคิดนิดนึง เป็นห่วงสถาบันครอบครัว พลอย อัยดาภรรยาของกันต์ กันตถาวร ได้โพสต์ไอจีเกี่ยวกับประเด็นที่สาวเบียร์ได้ออกมาพูดว่า มีพิธีกรชื่อดังมีลูกมีเมียแล้ว DM มาหา งานนี้แม่พลอยมีแอบแซวแฟนหนุ่มว่า โยนมาซะ บ้านจะบึ้ม ก่อนจะเตือนเบียร์ว่าไม่ควรพูดอะไรแบบนี้ เพราะทำให้ครอบครัวตนโดนสังคมถาม แม่พลอยยังเผยอีกว่ามีคนทักมาถาม จนตอนนี้ยังงงอยู่เลย POV พิธีกรชื่อดัง มีลูกมีเมียแล้ว DM หา ก่อนพูดอะไรควรคิดถึงนิดนึง สร้างงานให้คนอื่นแบบนี้ มันไม่น่ารักนะคะ แต่ใดๆ ไม่ใช่บ้านนี้นะคะ สบายใจได้ แต่ถ้าใช่เมื่อไหร่ แม่บอกเลย ตุยคู่ ไม่ได้ออกมาไลฟ์สดสวยๆนะคะ เอาเป็นว่าขอใช้พื้นที่นี้ประกาศไว้เลย ไม่ว่าใครหน้าไหนก็อย่าหาทำ อย่าได้มาแตะต้องครอบครัวแม่ ขอเตือนไว้ล่วงหน้าเลย ถ้าสามีเผลอไปกดไลค์หรือหัวใจให้ใคร ไม่ต้องมโนคิดไปไกลค่ะ เพราะบางทีที่กดก็นั่งดูอยู่ด้วยกัน และ IG มันก็แค่ปุ่มเดียวให้กด บางทีเลื่อนผ่านก็อาจจะแค่กดไปงั้น เน็ต 5G มันเหลือๆเนอะ จบนะปลอถ้าสวยจริง ต้องมีปัญญามีผัวของตัวเองค่ะ ไม่แอบกินของใครนะคะ